รุ่นโปร ลดไปเลยไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่จาก 25,000 เหลือ 9,900 โละครับโละไปเลยรัสเซียครับ ตัวท็อปนะเสือภูเขา นะครับเกียร์30 speed shimano deore ปุ๊บเลยนะครับจัดไปเลยครับ โหดโหด เฟรมอลูนะฮะ รถแบรนด์รัสเซีย เกียร์ shimano deore ครับหน้าหลัง ตีนก็ Deore นะครับ สับจาน Deore เบรก Deore ครับ shifter มี Deore หมดดูรอบๆนะเบรกน้ำมันนะ เนี่ยเป็นเบรกน้ำมัน Deore นะครับ เอาไปถอดประกอบก็ได้นะครับ คือแบรนด์นี้มันแบรนด์รัสเซีย โช้คเป็นซันทัวร์นะครับ ดูรอบๆเนาะถ่ายให้ดูด่วนๆแล้วกัน ดูรอบๆคัน ตัว ล้อเนี่ยเป็น ไอ้อะไรอ่ะคุณสามารถแบบ ไปเติม กันหนามได้ เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะแบบ เป็น tubeless นะครับเนี่ยรองรับพวกขี่ลุยป่าแบบเติมน้ำยากันหนามได้นะครับเติมเข้าไปในนี้แบบมันหายากนะแพงด้วย นะครับ วิธีดูง่ายๆหน้าเนี่ยถ้าเป็นยางแบบเนี้ย นะครับ มันรองรับ tubeless โช้คล็อกได้ นะครับ ซ่อนสายมันตกรุ่นแล้วอะขายถูกๆไปเลยนะ ขายแบบ โหดๆอะขายแบบ เจ็บๆอะ ของดีนะ 27.5 นะครับเหลือสีเดียวสีเขียว DESS66 แบรนด์รัสเซียนะครับ สวัสดีครับ